สวัสดีค่ะ สวัสดียามสองทุ่มเนาะ ตอนนี้คือสองทุ่มนะคะ เราจะมา เราจะมาชมพริกสายพันธุ์ไทยนะคะ จะมีทั้งพริกขี้หนูไทยกินดา พริกขี้หนู ธรรมดานะคะ อันนี้เป็นของไทยแท้นะคะ บินตรงมาจากไทยแลนด์เลยนะคะ นะคะ อันนี้คือพริกจินดาเนาะ ก็จะมีพวกพริกขี้หนูเนาะ ถ้าพริกขี้หนูไทย นี่ นี่เลย ป้อมป้อมอ่ะ อ่ะ ให้ดูไกลๆนะคะ ถ้าดูไกลๆมันจะสัวมัว อันนี้คือสายพันธุ์ไทยนะคะ พริกขี้หนูไทยนะคะ พริกขี้หนูไทยนะคะ อันนี้ต้นตลับไทยมาไกลถึงเยอรมนีนะคะ ให้ดูจะๆนะคะ วันนี้เพิ่งยกออกมาจากเล้าเบอร์นะคะ เพราะว่าวันก่อนนี่วันศุกร์นี่มีลมยายแก้วเก็บเข้าบ้านเนาะ อันนี้หมอนไทยนะคะ หมอนไทยบนท้องฟ้าเห็นไหมคะ มีนก มีนกนะคะ นกบินเต็มท้องฟ้าเลยเนาะ จะให้ดูนะคะ ผลงาน มะเขือนะคะ มะเขือ มะเขือเปราะนะคะ ลูกสีขาวนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาดูมะเขือของยายแก้วนะคะ นี่นะคะ อ้าว ดูนะคะ ต้นนี้ห้าลูกลงดินนะ ต้นนี้ลงดิน ต้นนี้ก็ลงดิน เริ่มมีลูกนะคะ ก็เริ่มมีลูกกันเนาะ อันนี้คือพริกขี้หนูกินดานะคะ พริกขี้หนูกินดา นี่กำลังดกมากเลยนะ ติดทุกช่อนะคะ ติดทุกช่อ ตอนนี้ยายแก้วยังไม่ชิมเนาะ เพราะว่าสงสารเขา เอาโชว์ไว้ก่อนเนาะ อันนี้คือของไทยแท้นะคะ ไทยแท้ไม่ใช่ไทยเทียมเนาะ ไทยแท้นะคะ พริกจินดา พริกขี้หนูนะคะ อันนี้คือปาปริก้าของที่นี่นะคะ ปาปริก้า อันนี้ก็ดกเหมือนกันนะ ต้นหนึ่งได้เจ็ดแปดลูกนะ วันนี้ยายแก้วเด็ดไปไปเอ่อคั่วเนยให้ป้าป๋ากินเนาะ อร่อยสุดยอดนะคะ นี่คือปาปริก้าของที่นี่เนาะ นี่ อันนี้กินดาไทยนะคะ ไทยแท้ ไทยแท้ ไทยแท้นะคะ อันนี้มะเขือ มะเขือฮัมมาพี่น้อง มะเขือฮัมมาคือมะเขือเง่านี่ค่ะ อันนี้ก็ของไทยแท้ค่ะเบิ่งโลดปลายน้ำแหลมนี่ของไทยแท้นะคะเนาะ มะเขือฮัมมาไทยนะคะ ไอไอไอต้นนี้ก็คิดว่าจะเป็นฮัมมาไทยนะคะฮัมมาไทย อันนี้ก็ฮัมมาไทยนะคะ ถ้าฮัมมาที่นี่จะลูกสีม่วงๆเนาะ นี่ฮัมมาไทย ฮัมมาไทยมาไกลถึงดอยชลานนะคะ อันนี้คือผักที่ได้ฝนนะ ขณะนี้ก็ประมาณสองทุ่มนะคะ สองทุ่ม สองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆของดอยชแลนด์นะคะ หรือประเทศเยอรมนีนั่นเอง ฟักทอง ฟักทอง หรือบักอึนะคะ ของที่นี่นะคะ ตามที่จริงแล้วมันลูกเล็กๆเอง ทำไมยายแก้วปลูกลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ไม่แน่ใจ นี่ไว้ลองฝนนะคะ ไว้ลองฝน เปิดประทุนไว้เลย ไว้ลองฝน นะคะ อันนี้ก็พริกขี้หนูไทยนะคะ อันนี้คิดว่าเป็นขี้หนูไม่ใช่จินดานะ เพราะว่าลูกมันเล็กๆเอง เดี๋ยวต้องดูตอนโตนะคะ ตอนนี้ยังแยกไม่ออก แยกไม่ออก อันนี้คือผักอีตูหรือใบแมงลักนะคะ อันนี้คือหัวปีฝรั่งเนาะ อยากจะบอกว่านะคะ ในบ้านนี้ไม่เปิดแล้วนะ เพราะว่ายายแก้วปิดแล้วนะคะ นี่ อุ้ย ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ ไม่ใส่ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แต่ชุดนอนมานะคะ เว้ย น่าสู จะให้มาดูนะคะ เออ มะเขือ มะเขือยาวฝรั่งนะคะ ฮัมม้า ฮัมม้า ฮัมม้าหรือฮัมหมายังไม่แน่ใจนะคะ ดูก่อนนะคะ ก็ดกเหมือนกันนะ อันเนี้ยดกเหมือนกันนะคะ ลูกแรก ลูกแรกอยู่ใต้ถุนเลยนะคะ ยายแก้วหาอะไรมาลองมันเนี่ย ลูกแรกนะคะ ลูกแรก ลูกแรก ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า อันนี้คือลงดินนะ ปาปริก้า ภาพจะมัวมัวหน่อย ทำไมภาพมัว โอเค ภาพไม่มัวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพริกหวานนะคะ ที่เด็ดไปทำอาหารให้ป้าป๋า อันนี้คือส่วนตอนเย็นแล้วนะคะ ยายแก้วมายกพริกกระถางพริกเข้าบ้าน ยายแก้วก็เลยถือโอกาสถ่าย อันนี้คือย้อนแสงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่ย้อนแสงจะเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีผึ้งด้วยนะ มีผึ้งด้วยนะคะ อ่ะ ย้อนแสง อ่ะ อ่ะ นะคะ อันนี้คือทานตะเวน ทานตะเวนนะคะ ทานตะเวน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณบ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ